ชมความน่ารักน้องปีใหม่รับบทเด็กฝึกงานทั้งสวยทั้งเก่งแถมลายมือสวยมาก เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ที่มากไปด้วยความสามารถจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่แอฟ ทักษอรกับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ และต้องขอบอกเลยค่ะว่าไม่ว่ากิจกรรมไหนที่น้องปีใหม่ชื่นชอบคุณพ่อและคุณแม่ก็จะสนับสนุนเต็มที่แถมตอนนี้น้องปีใหม่ก็เริ่มโตเป็นสาวแล้ว เพราะเพิ่งเรียนจบอนุบาล 3 ไปหมาดๆเริ่มฉายแววสวยได้แม่มาเต็มๆอีกด้วย และล่าสุดก็ได้เห็นภาพน่ารักน่ารักของน้องปีใหม่ตามคุณแม่แอฟไปอัดรายการสามแซ่บนั่งคอยให้กำลังใจช่วยเหลืองานเล็กๆน้อยๆได้ตลอดเรียกได้ว่าเห็นตัวเล็กแบบนี้ก็เก่งฉลาดไม่เบาแถมยังลายมือสวยอีกสมกับที่เป็นความภูมิใจของแม่แอฟจริงๆ ถ่ายแบบก็ได้โฆษณาก็ดีเล่นละครก็ได้เก่งรอบตัวจริงๆเลยค่ะสาวน้อยคนนี้และใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ